Welcome to our ASEAN Study Center.
Our study center is located in the first building named Therdpitthaya Building. Let's have a look around at our ASEAN Study Center.
Let's have a look around at our ASEAN Study Center.
ศูนย์อาเซียนศึกษา โรงเรียนสันป่าตองวิทยาคม ได้จัดสร้างขึ้นภายใต้นโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ เพื่อเตรียมความพร้อมของเด็กและเยาวชน กับการก้าวสู่ประชาคมอาเซียน ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด อย่างรอบด้าน ทั้งประชาคมการเมืองและความมั่นคง ประชาคมเศรษฐกิจ ประชาคมสังคมและวัฒนธรรม โดยมีเป้าหมายเพื่อจัดกิจกรรมการเรียนรู้วิชาอาเซียนศึกษา ชุมนุมท่องโลกอาเซียน และเป็นแหล่งเรียนรู้แก่นักเรียนและผู้ที่สนใจ ศูนย์อาเซียนศึกษาโรงเรียนสันป่าตองวิทยาคม เปิดให้บริการในวันและเวลาราชการ โดยมีกลุ่มสาระสังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม ร่วมกับกลุ่มสาระภาษาต่างประเทศ ร่วมบริหารจัดการขับเคลื่อนศูนย์การเรียนรู้ โดยมีคณะครูผู้ดูแลประจำห้องศูนย์ ร่วมกับนักเรียนยุวทูตอาเซียน เพื่อให้คำแนะนำแก่นักเรียนและผู้ที่สนใจที่เข้ามาศึกษาค้นคว้าข้อมูล อีกทั้งได้เผยแพร่ผ่านทางเว็บไซต์ และ เฟซบุ๊ก ของศูนย์อาเซียนศึกษาโรงเรียนสันป่าตองวิทยาคม นอกจากนี้โรงเรียนสันป่าตองวิทยาคม ยังได้มุ่งเน้นในการจัดโครงการและกิจกรรม เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียน สู่การเป็นพลเมืองอาเซียน และพลโลกที่มีคุณภาพดังนี้ กิจกรรมสัปดาห์ Open House เปิดประตูสู่อาเซียน ฟังพูดอ่านเขียนภาษา ก้าวหน้าวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี วรรณคดีอาเซียน แลกเปลี่ยนเงินตรา วิถีประชาเศรษฐกิจ สมานมิตรกีฬาอาเซียน ภาพเขียนศิลปะ ร่วมใจพัฒนาผู้เรียน สู่การเป็นพลเมืองอาเซียน กิจกรรมอาเซียนเดย์ กิจกรรมอาเซียนควิซถามตอบคำถามอาเซียนประจำสัปดาห์ กิจกรรมพาทีสร้างสรรค์ พลเมืองอาเซียน พลเมืองโลก การเตรียมความพร้อมสู่ประชาคมอาเซียน และทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด กิจกรรมค่ายโซเชียลอาเซียนแคมป์ การประชุมเชิงปฏิบัติการจัดทำหลักสูตรวิชาอาเซียนศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเขต สามสิบสี่ กิจกรรมประชุมเชิงปฏิบัติการ การเตรียมความพร้อมครูสังคมศึกษาสู่ประชาคมอาเซียน กิจกรรมภูมิปัญญาไทยก้าวไกลสู่อาเซียน กับการเตรียมความพร้อมของชุมชนสู่ประชาคมอาเซียน โครงการ Borderless Friendship Filipinos and Thais Learning Language and Culture Through Online Communication การศึกษาดูงานแลกเปลี่ยนเรียนรู้ของคณะครูและนักเรียนในกลุ่มประเทศอาเซียน และการเข้าร่วมกิจกรรมการแข่งขันทักษะทางวิชาการเกี่ยวกับอาเซียน และนี่คือตัวอย่างผลผลิตแห่งความสำเร็จของกิจกรรมอาเซียนโรงเรียนสันป่าตองวิทยาคม
เป็นไงบ้างคะศูนย์อาเซียนของพวกเรา
มีกิจกรรมให้น่าสนใจมากมายเลยใช่ไหมคะ
ว่างๆเรียนเชิญมาเที่ยวศูนย์อาเซียนของพวกเราอีกนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Together we will always be. Let us move realize so all of us can see, can see, can see, can see.